ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะให้ดู เป็น herlot นะครับ ตัวนี้เป็นหักลำพลาสติกนะครับ แบบก็ถอดมาจากแบบนอก หรือว่าที่ หลายท่านอาจจะเห็นผมโพสต์ลงไปในช่องนะครับ ก็คือปืนแซลมอนนะครับ ที่เรียกว่าแซลมอนก็คือ สีมันเป็นสีส้มนะครับ คล้ายๆกับปลาแซลมอน นี่ เนื้องานเนี่ย ผมใช้ตัว พลาสติกสีส้มนะครับ แล้วก็สีเทา ในการขึ้นรูปโมเดลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ดั้งเดิมของมันนะครับ ตัว herlot แต่ว่าตัวนี้ทำยังไม่เสร็จ มันจะเหลือตัว จุลันไก พวกจุลันไกแล้วก็ตรงที่กั้นตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น โมเดลที่ เขาอัปเกรดขึ้นมานะครับ ขนาดก็ full size ลำกล้อง 4.5 นิ้วนะครับ ลำกล้อง 4.5 นิ้ว แล้วก็มีรางติดอุปกรณ์นะครับ กับอีก โมเดลหนึ่งก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีราง รางมันก็จะเรียบๆไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีรางคางมันจะเรียบไป แล้วก็มันจะมีตัวที่ มีรางข้างบนนะครับ ไว้ติดดอทนะครับ ตรงนี้ ส่วน ตรงส้นด้ามนะครับ ส้นด้ามมันก็จะมีเหมือนมีแม็ก เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ วิธีถอดก็ดันตรงนี้ไปข้างหน้า แล้วก็ยกขึ้น ตรงนี้ก็ เป็นส่วนของ ชุดที่เก็บ ตัวกระสุนนะครับ ก็ เอากระสุนสำรองยัด เข้าไปตามรูนะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลนะครับ ไม่ใช่ปืนจริงนะครับ ทำมาจากพลาสติก PLAF นะครับ ยึดด้วยน็อตนะครับ ยึดด้วยน็อต ก็คือ ทุกอย่างเนี่ยเป็นชิ้นมานะครับ แล้วก็มายึดน็อตขันน็อตให้มันติดกันนะครับ ไม่ได้ติดกาวนะครับตัวนี้ นะครับ มันถอดได้นะครับ ถอดได้ ส่วนกลไกในการทำงานนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบ ระบบ เข็มพุ่งนะครับ เข็มพุ่ง เวลาขึ้นเข็มก็ดึงกลับมาข้างหลังนะครับ จะให้ดูนะครับ มันจะมี2ระยะนะครับ ระยะแรกก็คือ half cock นะครับ half cock ตัวนี้ก็คือเข็มมันจะยุบเข้าไปนะครับ มันจะไม่จ่ออยู่กับจานท้ายนะครับ ในกรณีที่เป็นปืนจริงนะครับ แล้วก็ step ที่2ก็จะเป็นพร้อมยิงนะครับ ก็คือขึ้นเข็มมาสุด พอเหนียวก็ จะลั่นนะครับ half cock นะครับ ยิง แล้วก็ในส่วนของการปลดลำ ปลดลำก็จะมีเดือยตรงนี้ ล็อกอยู่นะครับ ก็ดันมาข้างหน้า ดันมานะครับ ปึ๊บ แล้วก็หักลำขึ้น นี่นะครับ ตรงนี้มันจะมีเดือยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมดันให้ดู นะครับ มันจะล็อกอยู่กับตัว แป้นรับจานท้ายนะครับ อันนี้จะเป็น ตัวน็อตนะครับ ที่เอามาจำลองเป็นเข็มแทงชนวนนะครับ อันนี้จะเห็นว่า เหมือนมันมีเข็มโผล่ออกมานะครับ พอฮับขอบปุ๊บ ตัวเข็มก็จะยุบเข้าไปนะครับ พอจะยิงก็ขึ้นเข็มสุดแล้วก็เหนียวนะครับ นี่ครับประมาณนี้ การปิดลำก็ ดันกลับ มิติตัวปืนก็ ประมาณนี้ครับ ลำกล้อง 4.5 นิ้ว ด้ามเป็น full size นะครับ จับเต็มมือ มีร่องนิ้วนะครับ แต่ว่าไกมันจะแข็งนิดนึงนะครับ ไกมันจะแข็งนิดนึง รายละเอียดของตัวปืนก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว ดั้งเดิมของมันนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็น่าจะเสร็จ เหลือแค่ประกอบชุดลั่นไกนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเวลาขึ้นเข็มเนี่ย เราจะดันตรงศูนย์นะครับ ศูนย์หลัง ดันขึ้นมาอย่างนี้ มันจะไม่มีแกนยื่นออกมาข้างๆนะครับ มันจะต้อง ขึ้นเข็มด้วยศูนย์หลังนะครับ มันจะเป็นชิ้นเดียวกัน ดันมาแล้วก็ เดี๋ยว ส่วนลักษณะการ ปลดลำอะไรก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามิติของโครงปืนเนี่ย ตัวเล็กกับตัวใหญ่เนี่ย เท่ากันนะครับ ต่างกันแค่ด้ามนะครับ ต่างกันแค่ขนาดของด้าม ตรงนี้ กับความยาวของลำกล้องนะครับ นอกนั้นก็เหมือนกันหมด เนี่ยครับ เทียบมิติให้ดูก็คือ ชิ้นส่วนไกปืนเนี่ย ใช้แทนกันได้ลำกล้องใช้แทนกันได้นะครับ แต่จะใช้ไม่ได้ก็เฉพาะเข็ม เพราะว่าตัวเนี้ยเข็มตัวเนี้ย เข็มตัวใหญ่เนี่ยมันจะมี แกนยื่นออกมาด้านข้างนะครับ แต่ตัวเนี้ยจะไม่มี แล้วก็โครงปืนตัวเนี้ยจะไม่มีรูนะครับ จะไม่มีรูตรงด้านข้าง แต่ตัวเนี้ยจะมี ก็ต่างกันแค่นี้ นอกนั้นก็เหมือนกัน ระบบการทำงานกลไกอะไรต่างๆก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็แซลมอนจิ๋วนะครับ อันนี้ แซลมอนยักษ์ นี่แซลมอนจิ๋ว ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ในการทำรีวิวโมเดลปืนนะครับ ก็อาจจะ ห่างหายกันไป นานพอสมควรนะครับ กว่าจะได้กลับมาทำอีกนะครับ ก็อย่าเพิ่ง เลิกติดตามกันนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ก่อน แล้วก็ขอบคุณท่านที่เข้ามา support ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งแบบแล้วก็ โมเดลหรือว่าการเข้ามาชมคลิปนะครับ การคอมเมนต์ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ส่วน งานของใครที่ผมยังไม่ได้ทำให้ เดี๋ยวผมจะ ต้องคืนเงินมัดจำนะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อไปนะครับ ส่วนท่านที่ งานท่านที่เสร็จแล้วก็จะส่งให้ภายในอาทิตย์นี้นะครับ ท่านที่ยัง งานท่านไหนที่ยังไม่ได้ทำให้เลยก็ จะคืนเงินมัดจำให้นะครับ เพราะว่า ผมเลิกรับงานแล้วนะครับ ช่วงนี้เลิกรับงานไปแล้ว เหมือนกับที่ผมแจ้งไว้ นะครับว่า จะรับงานถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหาคอนเทนต์มาลงช่องนะครับ อาจจะ มารับทำโมเดลอีกทีนึงก็อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ ไม่ได้รับงานแล้วนะครับ แต่ว่าพวกแบบก็ยังมีอยู่นะครับ ถ้าเข้ามาสอบถามได้นะครับ แบบที่เป็นตำรานะครับ แต่ว่าในงานของส่วนของโมเดลเนี่ย จะไม่มีนะครับ แบบก็จะมีแค่ไฟล์ PDF นะครับ ที่ส่งให้ได้ นอกนั้นก็ ที่เป็นเล่มก็ไม่ได้ส่งนะครับ ครับคลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ขอบคุณมากครับ